พบกับรายการเคนปาส่งละคร EP 1 เป็น EP แรกที่ผมทำครับ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์นะ กดแชร์หรือกดรีโพสต์นะผม กดไลค์กดแชร์หน่อยครับผม กดไลค์ถึง 1,000 คนแล้วผมจะมารีวิวละครเรื่องที่ 2 ครับผม EP 2 นะผม มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ผมเนี่ยชื่นชอบมาก ที่อยู่กับช่อง 7 มาเป็นเวลา 11 ปีนะครับผม ก็คือทุกคนก็น่าจะรู้กันใช่ไหมครับ ก็คือปิ๊ก ณัฐชัย ที่ผมขึ้นหน้าจออยู่ตอนนี้คือนะครับผม เมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาพูดว่า พี่เขาจะไม่ต่อสัญญากับช่อง 7 นะครับ ผมขอบอกมือลาช่องไปทำในสิ่งที่ผมชอบหรือทำธุรกิจส่วนตัวครับ ก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะลาช่อง เจ้าตัวก็ได้ฝากผลงานละครไว้ถึงสองเรื่องได้แก่ ทุกอณูฤทัยกับแม่จอมขวัญ แต่ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของพี่เขาด้วยนะครับ นะครับผม นี่คือส่วนผลงานของเขานะครับผม ที่ผมชื่นชอบมากที่สุดคือ ใช่ไหม กับส่วนผลงานของพี่ปิ๊ก มีทั้งหมด 19 เรื่องนะครับผม ที่ผมชอบที่สุดคืออันดับ 1 สายเลือดสองหัวใจที่รับบทตัวร้ายไม่รู้นะครับผม น่าจะเป็นตัวร้ายนะครับผม 2 รอยป่านี่น่าจะรับบทเป็นตำรวจ ผมจำได้นะ 3 รักปรุงรสนี่รับบทเก้าเจ้นะครับผม น่าจะมันนั้นนะครับผม แล้วก็คือในผมทั้งสามเรื่องเนี่ยผมชอบมากที่สุดแล้ว อันดับ 1 ก็คือสายเลือดสองหัวใจ ทำไมผมเลือกอันนี้ เพราะว่าคือผมชื่นชอบในการฝีมือของเขา เล่นได้ทุกบทบาทเลยนะครับผม ครับผม มาต่อครับ แล้วทุกคนนะครับ ชอบบทอ่านละครของพี่ปิ๊กเรื่องอะไรบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยนะผม คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะผม ทุกคนมาช่วยกันนะครับผม แบบนี้นะครับผม ในความคิดส่วนตัวผมคือผมเสียดายมากที่อิสระ เพราะเขาเนี่ยแสดงดีมากนะผม เป็นเข้าถึงบทบาทนั้นๆ ไม่ใช่แค่ผมนะ ทุกคนที่เป็น FC ของพี่ปิ๊กเนี่ยก็เสียดายนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับผม ขอให้พี่ปิ๊กนะ มีงานละครเยอะๆ ต่อไปนะครับ ถึงอิสระแล้วขอให้มีงานต่อไป ให้เห็นทางหน้าจอ FC เลย ผมด้วยนะ ผมคือเป็นคนที่ชื่นชอบเขานะผม แล้วก็ EP ต่อไปถ้าถึง 100 ไลค์หรือถึง 1,000 ไลค์นะ กดใจเยอะๆ นะผมมา แล้วก็ผมจะมารีวิวละครนะ ปาส่งละครเรื่องทุกอณูฤทัย แล้วก็เรื่องแม่จอมขวัญที่เขาแสดงนะ ทั้งสองเรื่องนะผม คอมเมนต์มา คอมเมนต์มากันเยอะว่าชอบละครเรื่องอะไรนะ คอมเมนต์มาหน่อยนะผม มาช่วยกันนะผม แล้วก็นะผม มาเลย ขอบคุณครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ